เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack channel ครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่ในสวนกล้วยครับ หลังจากที่บ่ได้เข้าสวนกล้วยหลายมื้อเลยนะครับ เพราะว่าคาเลี้ยงงัวแทนพ่อ มีพี่น้องหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่ากล้วยยามนี้มันคือใบไหม้ แก้จั่งใดนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนแฮงนะครับเด้อ วิธีแก้ก็คืองดปุ๋ยไปก่อนนะครับ งดใส่ปุ๋ยไปเลย จักเดือนหนึ่งก็ได้ งดใส่ไปก่อนนะครับ หดแต่น้ำไปก่อน ของผมก็ไหม้คือกันนะครับเด้อ เพราะว่ามีพี่น้องหลายหลายคนนะครับ เพิ่นโทรมาสอบถามผม กล้วยเป็นหยังคือใบไหม้ นี่นะครับ ไหม้คือกันนะครับเด้อ บ่เกี่ยวว่ากับใส่ปุ๋ยหน่อยใส่ปุ๋ยหลายนะครับเด้อ แดดมันร้อนอยู่แล้วนะครับ แดดร้อนแฮงนะครับ ฝนก็ยังบ่มีท่าทีว่าจะตก อันใหญ่นั่นก็ไหม้คือกันนะครับ ไปครับ ไปใส่ปุ๋ยกันต่อนะครับ เอา เดี๋ยวก่อนที่สิไปใส่ปุ๋ย เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งต้นกล้วยต้นนี้ก่อน ต้นกล้วยใส้ดำนะครับ แก้จั่งใด กล้วยใส้ดำนี่มันแก้บ่ได้นะครับเด้อ ถ้ากล้วยใหญ่ 4 เดือน 5 เดือนแล้วแก้บ่ได้นะครับ ถ้ากล้วยแบบว่า 2-3 เดือนนี่แก้ได้นะครับเด้อ ต้นนี้ของผมเป็นไส้ดำ เบิ่งก็รู้เลยนะครับ เบิ่งจั่งใดว่ากล้วยเป็นไส้ดำเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ มันบ่มียอดแตกขึ้นมาเห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมสิปาดให้เบิ่ง ถ้าแบบว่าถ้าจะแก้นะครับ กล้วยเฮาต้อง 2 เดือน 3 เดือนนี่แก้ได้ วิธีการแก้ก็คือปาดออกไปเลยนะครับ นี่เห็นบ่ ปาดออกแล้วเฮาก็หดน้ำนะครับเด้อ กรณีที่กล้วยเฮายัง 2 เดือน 3 เดือน เฮาหดน้ำให้เขาแตกหน่อใหม่ เฮาก็เลี้ยงหน่อใหม่เอานะครับ เห็นบ่ อันนี้ผมปาดถิ่มเลยบ่แก้นะครับ ผมสิรดน้ำเอาแต่หน่อมันนะครับ เอาหน่อไว้ถ้าเพาะ แต่ว่าถ้าให้ใหญ่ทันหมู่นี่บ่ใหญ่แล้วล่ะครับ บ่ทันแล้ว พี้ หมู่ใหญ่เบิดแล้ว ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ใส่กำหนึ่งพอ สองกำก็ได้นะครับเด้อ อันนี้ปุ๋ยเหลือครึ่งถังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสิได้ไปซื้อมาใส่อีกครับ ฮ้อนคักอีหลีครับ เบิ่งฟ้าพุ้น ไกลจากฝน จักสิตกยามใดดอกครับ ปีบางยานี่ฝนมาแล้วเด้ส่ำนี่ แล้งแฮงนะครับเด้อทางอุดร มา มุดเข้ามาทางในนี่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ยมันละลายเลยเด้อครับเด้อ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับ ให้รดน้ำทุกเทื่อนะครับเด้อ อันนี้เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับเด้อ ผมใส่ 4600 สูตร 15 ก็ใส่ได้นะครับเด้อ สูตรเสมอ ใส่จนกว่ากล้วยจะฮอด 4 เดือน 5 เดือน สามารถใส่ได้ ถ้าเข้า 6 เดือน หรือว่า 7 เดือน ให้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยหมากได้เลยเด้อครับเด้อ บ่มีหยังหลายเด้อครับ มื้อนี้พามาใส่ปุ๋ยกล้วย ฝนก็บ่ตก แล้งก็แล้งครับ ใบถ้ามันตกสามารถตัดแต่งได้เลยนะครับเด้อ อันนี้ของผมบ่ทันตกดอก เพราะว่าตัดแต่งไปแล้ว นี่นะครับเด้อ ใบต่ำที่สุดนะครับ ใบต่ำที่สุดนี่มันมักจะไหม้นะครับเด้อ เพราะว่าเขาจะสลัดออกแล้ว ส่วนมากนะครับ ใบต่ำสุดจะไหม้ เอาครับ หดกล้วยเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมสิมาหมายกล้วยที่ผมตัดปลีออกนะครับ อันนี้เฮ็ดเครื่องหมายไว้ มื้อนั้นผมตัด 11 เครือ เฮาก็ผูกหมายไว้เพื่อบ่ให้มันหลงนะครับ ผูกแบบใดก็ได้นะครับ เพื่อสิบ่ให้เจ้าของหลงนะครับ เพราะว่าค่อยจะไล่มื้อตัดถืกนะครับ นี่ อันนี้ผมผูกใส่นี่ เอาผ้าสี เอาเชือกสีผูกก็ได้เด้อครับเด้อ ผูกไว้ เฮาจำมื้อใดที่เฮาตัดปลีกล้วยนะครับ เฮาก็จำไว้ เฮาไปจดใส่สมุด ค่อยจะไล่มื้อตัดถืกเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ผมสิได้ตัดใบออกอยู่เด้อครับนี่ ว่าใบมันสีกับหน่วยกล้วยมันบ่งามแน่นอน โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้อ อันนี้เกือบส่ำแขนแล้ว สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ